อันนี้คือสถานีสำโรง สถานีสำโรงมี6ทางออกนะครับ เราจะไปทางออกที่3นี่นะครับมาแล้ว ตรงมานี่เลยนะครับ ทางออกที่3ถนนเทพารักษ์ สายสีเหลือง แล้วก็มุ่งหน้าไปทางนี้นะ เราจะเห็นว่ามีคนใช้สกายวอล์กตอนนี้เรียบร้อยแล้วป้ายข้างบนคือทางที่จะไปสีเหลือง นะครับ วันนี้ก็คือ ทางสกายวอล์กที่จะมุ่งหน้าไป MRT สีเหลืองนะครับ ตอนนี้คือทางเข้า ไปตัวสถานีสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆมาใช้บริการ เดินกันออกมา เยอะเลยนะครับ นี่นะครับว่ามี การ สัญจรไปมาเพิ่ม เป็นระบบรางที่เราได้มาใหม่ล่าสุด เมื่อเช้าวันนี้เอง แล้วนี่ทางไปซื้อตั๋วนะครับ ก็ดูครับผู้คน ที่เดินสวนผมมานี่ก็ เยอะเลยนะครับ และทุกคนก็จะต้องมาถ่ายมาผ่านระบบ Security นะครับ ขอบคุณครับ และนี่ก็คือวิวบน สถานีนะครับ แล้วนี่ก็ทางเข้า ผมก็จะเดินเข้าไปแล้วนี่ก็คือ บัตร ที่เราได้มานะครับ เป็นสีเหลือง อันนี้นะครับ ก็จะเป็นบัตรของ BTS นะครับ บัตร BTS แล้วมาใช้แตะ ครับ มุ่งหน้าลาดพร้าวนะครับ เรามาดูตรงนี้ รถก็เข้าเทียบชานชาลาแล้วนะครับ ก็จะเห็นผู้คนมากัน ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในขบวนเรียบร้อยแล้ว คือ ถ้าเข้ามาในตัวสถานีปุ๊บ เลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บเจอเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาเลยว่าจะไปที่ไหน เขาก็จะจัดการ กดแล้วก็จำหน่ายตั๋วออกจากตู้ให้เรานะครับ โดยวันนี้ยังฟรีอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็มา อยู่ประจำตำแหน่งตรงที่ริมหน้าต่างแล้ว เห็นหน้าต่างใสคงได้เห็นวิว
Has been relaxed
ดูจาก
for outdoor public areas.
ความเร็วแล้วก็ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ
MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system
ก็ค่อนข้าง รู้สึกว่ามันแรง กว่า BTS สีเขียวนะครับ
as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
อันนี้คือ วิวที่เรากำลังจะเข้าสถานี ทิพวรรณ นี้เป็นประตูด้านในนะครับ ถ่ายดูวิว ข้างทางช่วง สถานีทิพวรรณไปศรีเทพานะครับ อันนี้ก็จะเห็น ภาพของชุมชน ที่อยู่ริมถนนเทพารักษ์ ช่วงกิโลเมตรที่1ถึงกิโลเมตรที่4นะครับศรีเทพาก็เป็น สถานีที่ใช้ชื่อ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
นำหน้าของถนนสองถนนมา
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
รวมกันนะครับ ก็คือ
ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง
ศรีเทพาก็คือถนนศรีนครินทร์ตัดกับถนนเทพารักษ์
ราวศีรษะขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
ก็เรียกมาเป็นสถานีว่า
Attention! Please move inside the train, away from door areas.
ศรีเทพา นะครับ
Do not lean against stanchions
อันนี้คือ สถานีศรีเทพารถกำลัง เข้าจอดที่
and hold straps,
ชาน ชาลาศรีเทพา
handrails, or stanchions firmly while
เพื่อนๆลองสัมผัสความรู้สึกของการออกตัวของ รถไฟฟ้าสีเหลืองครับ อันนี้คือช่วงที่ออกตัวนะครับจะเห็นว่า แรงเฉื่อยที่เกิดขึ้นนะครับ ดึง
สถานีต่อไป ศรีด่าน
ตัวเราถอยมาด้านหลัง
Next station ศรีด่าน ผู้โดยสารโปรดทราบ
ฟังเสียง
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ไฟฟ้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็
Attention please.
ในขณะเดียวกัน ก็ดูวิว
Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted
ไป ด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังจะเข้าโค้ง
in the MRT Yellow Line system.
จาก ถนนเทพารักษ์เข้า
Thank you.
ถนนศรีนครินทร์นะครับ ที่เราเห็นนั้นก็จะมีสะพานข้ามแยกศรีเทพาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้ว รางรถไฟ ก็จะอยู่สูงกว่านะครับ เป็นระบบ โมโนนะครับเป็นโมโนเรลก็คือเป็นรางเดี่ยวนะ แล้วที่เห็นคลองยาวๆนี่คือคลองสำโรงนะครับ ถึงสถานีศรีด่านแล้วพอข้าม คลองสำโรงมาก็จะเป็นสถานีศรีด่าน
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสาและโปรดปรับห่วง
ก็จะเห็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นสถานีนะครับศรีด่าน
ราวศีรษะขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas.
ศรีด่านก็
Do not use the station and walk straps, handrails, or fences only while standing.
คือ ศรีนครินทร์ ผ่านซอยวัดด่าน ก็มาตั้งชื่อว่าศรีด่านนะสถานีนี้